เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุดิน มังกรพฤษภกันย์ที่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ 1-10 กรกฎาคมนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด 3 part คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่ Time Stamp อยู่ใต้ description box นะคะ มาเลยสำหรับคนโสดธาตุดิน สถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง สีดาบ ไนท์ดาบ ไนท์เหรียญ 1 เหรียญ 5 ไม้เท้า คุณรู้สึกว่า คุณอยากอยู่แบบเงียบๆ คุณอยากอยู่แบบสงบสุข คุณอยากอยู่แบบ อย่าได้มีใครมายุ่งได้ไหม คุณอยากอยู่แบบว่าสบายๆ ชิลๆอะ แต่ด้านมีคนเข้ามาทำให้คุณหงุดหงิด มีคนเข้ามาจีบคุณแบบรุกด้วยนะ พยายามอยากจะรู้จักคุณ พยายามจะทักมา พยายามจะกดไลค์ พยายามจะคอมเมนต์ หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดมากแบบรำคาญ แบบจะมาจีบจะมายุ่งอะไรนักหนา บางทีคุณอาจจะทักแบบตอบกลับไปว่าแบบอย่ามายุ่งโน่นนั่นนี่หรืออะไรเงี้ย คือคุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรัก คุณอาจจะมีเป้าหมายอย่างอื่น หนำซ้ำคนที่เข้ามา คือเวลาที่คุณไม่ต้องการใคร มันจะมีคนเข้ามา อะไรอย่างเงี้ย แล้วไอ้คนที่เข้ามาก็ไม่ได้สเปค แต่กลับทำให้คุณหงุดหงิดมากๆ บางทีคุณอยากจะด่าคนคนนั้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ถ้าไม่แคร์คือคุณด่าเลยนะ อะไรนักหนารำคาญโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ย จะดูสถานการณ์คนคนนี้ไหมล่ะ หรือเอาคนที่เผื่อว่าคุณมีคนในใจดีกว่าเนาะ เพราะยังไงสถานการณ์เขาแล้ว ถ้าคุณไม่ชอบต่อให้ดีแค่ไหนคุณก็ไม่เอาอยู่ดี อ่ะ เผื่อคนธาตุดินนะคะ คนโสดมีใครในใจนะ ดูสถานการณ์เขาคนนั้นนะคะ คนในใจของคุณสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ความรัก คนคนนี้นะ ฮอตฮิตติดชาร์ตนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คน เป็น friend with benefit ค่อนข้างเด่นนะคะ หรือความสัมพันธ์เชิงซ้อนในลักษณะอื่นๆ แต่มันมีในลักษณะของผลประโยชน์และคนก็เข้ามาเรื่อยๆอ่ะ ในที่นี้ธาตุลมเด่นมากนะคะ ตัวเขา กุมเมถุนหรือตุลที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ มีคนเข้ามาเรื่อยๆ เขาก็เปิดรับหมดกดก็เปิดคุยนะคะ คุยคนนั้นคุยคนนี้ ถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วก็เขายังคงรับคนใหม่ๆเข้ามา หรือถ้าเขายังโสดแต่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ยังเป็นฟีลแบบ friend with benefit คนนี้คนนู้นคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ ยังไม่ได้ลงล็อกปักฐานกับใคร แต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฮอตพอสมควร ช่วงนี้เขาก็ฮอตนะ ฮอตฮิตติดชาร์ตเวอร์นะคะ อ่ะ ขอดู3ใบสิ 3ใบ 3ใบ โอเค คุณบางคนในที่นี้อาจจะรู้สึกว่ายังมีแผลเก่า เกี่ยวกับความรักในอดีต ไม่ว่าเราเคยไปเป็นมือที่สามเขา หรือมีคนเข้ามาเป็นมือที่สามในความสัมพันธ์ของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อเรื่องราวความรัก คุณอยากบวชได้บวชไปแล้วอะหรือคุณอยากจะอยู่อย่างสงบแบบเงียบๆของตัวเอง คุณไม่ชอบคนที่เข้ามาแล้วแบบ แผนการเยอะ หรือจะต้องมีขั้นตอน 1 2 3 4 มันจะเป็นเริ่ม bombing narcissist หรืออะไร คุณรู้สึกว่าคุณเดาทางคนเหล่านี้ออกหมดแล้ว แล้วคุณไม่อยากจะอยู่ในความรู้สึกที่จะต้องมานั่ง toxic ต้องมานั่ง กังวลว่าฉันไปเป็นมือที่สามใคร เขาไปเป็นอะไรใคร คือคุณรู้ว่าคุณเป็นคนคิดว่าเป็นคนกังวลแล้วคุณเป็นคนรักแล้วคุณมีความมั่นคงในความรักที่คุณมี ฉะนั้น อะไรที่มันไม่เลิศอะคุณดูออก แล้วคุณแบบไม่อยากยุ่ง อย่ามายุ่งกับฉัน อะไรประมาณเนี้ย ทีนี้คนในใจเมื่อกี้นะ คนในใจเมื่อกี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างในช่วงนี้ 10 วันนี้ นะคะ โอเค เพจไม้ คิงเหรียญ 5 ดาบ เป็นคนเก่าๆ เลิกกันไปแล้ว คนคนนี้เขายังพูดถึงคุณอยู่นะ เขายังพูดถึงคุณอยู่บ้าง แล้วเหมือนจะมีการส่อง มีการเข้ามาส่องแล้วเหมือนเห็นวิถีชีวิตของคุณที่เปลี่ยนไป นะคะ หรือ หน้าตาคุณเปลี่ยนไป หรือการโพสต์หรืออะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนไป ตั้งแต่เลิกกันไป ตั้งแต่ห่างหายกันไป ก็มองว่าคุณดีขึ้นนะ มันไม่เชิงว่านินทา แต่ก็มีการพูดถึงว่า เออเนี่ยเขาก็ดูเปลี่ยนไปนะ อะไรประมาณนี้ เหมือนจะมีคนถามถึง หรืออาจจะพูดคุยกับเพื่อนเขาว่าอาจจะมีการพูดถึงคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกอย่างก็จบไปแล้ว ถามว่ามีการ return ไหมมองว่าไม่นะ อาจจะเป็นการพูดถึงเฉยๆ แล้วก็มีการสอดส่อง นึกถึงเพียงเท่านั้นนะคะ ไม่มีอะไร เกินกว่านั้น ฉะนั้นคุณสามารถสบายใจได้ ถ้าคุณไม่ได้ต้องการคนคนนี้กลับมา ซึ่งจากหน้าไพ่ค่อนข้างชัดเจนว่าคุณน่าจะไม่ต้องการแหละ ทีนี้มาดูต่อว่าคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา แฮงแมน 1 ดาบ ในบางครั้งอ่ะ คนคนนี้เข้ามาในหัวของคุณอ่ะ ซึ่งคุณอยากจะตัดทิ้งให้หมด คุณไม่อยากนึกถึงเขา คนคนนี้ทำร้ายจิตใจคุณมาเยอะอะ จนบางคนทำให้คุณรู้สึกอยากจะไปแบบ ไปบวช หรืออยากจะไปแบบ เขาเรียกอะไรอะ ปฏิบัติธรรมหรืออะไรประมาณนั้นน่ะ คุณไม่อยากที่จะ ต้องมาเจอกับคนคนนี้อีก ถ้าเป็นไปได้ อยากจะตัดออกไปซะ ให้มันจบๆ มีความคิดเกี่ยวกับเขานิดนึง คุณก็พยายามอย่าไม่อยากจะคิด อยากจะตัดความรู้สึกความคิดเหล่านั้นทิ้งไป คุณอยากมีชีวิตใหม่ที่ดี คุณอยาก ที่จะดีกว่าเขาในหลายๆอย่าง ในทุกๆอย่าง ถ้าเขาเข้ามาเห็นคุณก็อยากให้เขารู้ว่า ชีวิตคุณดีกว่าที่ผ่านมา ซึ่ง ถ้าคุณคิดแบบนี้ แน่นอนว่าเขาเข้ามาเห็นแล้ว แล้วเขาก็คิดแบบเหมือนเดียวกันกับคุณว่าชีวิตคุณนั้นดีขึ้นมากกว่าตอนที่อยู่ด้วยกัน คือเลิกกันไปแล้ว คือชีวิตคุณดีกว่ามากอะ นะคะ โอเค ทีนี้ต่อไป บทสรุปนะคะ แล้วก็ไพ่แนะนำนะ บาดแผลยังคงฝังลึกอยู่ในใจ คุณพยายามที่จะดึงทุกความรู้สึกเหล่านั้นออกมา คุณก็ไม่อยากจะเกลียดเขา แต่แค่ไม่ชอบความรู้สึกที่ยังอยู่ในหัว ยังอยู่ในความคิด คุณพยายามจะตัดทุกความรู้สึกเหล่านี้ออกไป ส่วนคนใหม่ๆที่เข้ามาก็ มีอะไรที่เป็นลับลมคมใน ซึ่งคุณดูออก แล้วคุณก็ไม่ได้การคนเหล่านั้นเข้ามาในช่วงนี้ คุณอยากจะโสดแบบฮีลใจตัวเองให้ได้ อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วคุณก็มีหลายๆอย่างในชีวิตที่คุณอยากจะทำ ที่ไม่ใช่แค่ความรัก ที่คุณที่จะต้องมานั่งโฟกัสอะ ไพ่กำลังจะบอกคุณว่าไม่ใช่ทุกคน ที่ไม่ดี ความรักดีๆมี บางคนหมดศรัทธาในความรักเหนื่อย ไม่เชื่อมั่นในความรักแล้ว แต่ไพ่กำลังจะบอกคุณว่ามันมีนะ คนที่ดีกับคุณ คนที่จะเข้ามาเป็นพลังบวก คนที่จะมีเคมีเข้ากันกับคุณ นะคะ ให้โอกาสความสัมพันธ์บางคนแบบปิดไปเลย ปิดเลยแบบไม่อยากเปิดอีกแล้ว ซึ่งไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น มันแค่ยังไม่ถึงเวลาเท่านั้นเอง แต่มันจะมีเข้ามาแน่นอน อย่าเพิ่งหมดหวัง ในเรื่องราวความรักดีๆนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็ คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณเป็นยังไงบ้าง Hangman 9 ดาบ ในถ้วย8ไม้ แล้วก็5ดาบ คุณเหนื่อย คุณเบื่อ คุณเซ็งในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่าต้องเป็นฝั่งคุณเท่านั้นที่พยายามชวนคุย ต้องพยายามเข้าใจ หรือต้องเข้าหา เขาตอบบ้าง ไม่ตอบบ้าง หายไปบ้าง ทิ้งเอาไว้แต่คำถามที่เราก็ถามแต่ไม่ได้คำตอบ คุณกังวลเกี่ยวกับเขามากในช่วงต้นไตรมาส กังวล นอนไม่หลับเครียด จากสิ่งที่เขาพูด จากสิ่งที่เขาทำหรือพฤติกรรมของเขาที่อาจจะนิ่งเงียบหายไปหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าต้องเป็นคุณที่ต้องประคองความสัมพันธ์ ถ้าคุณไม่ประคอง คุณไม่ชวนคุยเขาก็จะเงียบหายไปเลย บางคนจะลองไม่ทักสิ สรุปเขาก็ไม่ตอบ เขาก็ไม่ทักกลับมาหรืออะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่า หรือที่นี่มันไม่ใช่ที่ของฉัน หรือคนคนนี้เขาไม่ได้ชอบฉันขนาดนั้น อะไรเงี้ย คุณอาจจะรู้สึกอยากจะตัดใจ จากคนคนนี้ในปลายไตรมาส ขอดูสถานการณ์ความรักคนคนนี้หน่อยนะคะ เขาเป็นยังไงเอ่ย เพจถ้วยนะ 10 ไม้เท้า Tower โอ้โห เขามีเรื่องค่ะ มีเรื่องราวค่ะ มีเรื่องราวนะคะ โป๊ะค่ะ เขามีการโป๊ะเกิดขึ้น เหมือนเขาจะมีคนสำคัญของเขาอยู่แล้วนะคะ เขาจะมีคนสำคัญของเขาอยู่แล้ว แล้วเขาก็มีช้อยส์ ที่ค่อนข้างลำบากใจจากสถานการณ์ที่ต้องรับมือ โดนกดดันทุกทาง จากคนตัวจริงของเขาอะไรอย่างนี้ จากตัวจริงของเขา เขาคิดอยู่ว่าเขาจะสามารถ handle สถานการณ์ ไม่ให้โป๊ะได้ไหมอ่ะ ให้มันไปถึงตลอดรอดฝั่งได้ไหม สุดท้ายไม่ได้ สุดท้ายโป๊ะอยู่ดีนะคะ บุคคลที่3หรือตัวเลือก เขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียว เขาอาจจะมี 1 2 3 อีก แล้วตัวเลือกนั้นก็ไม่ได้อยู่เป็น ก็อยากจะแบบ เสนอตัว เขาเรียกอะไรนะ ว่าฉันนั้นมีตัวตนอะไรประมาณเนี้ย หรือตัวเลือกนั้นอาจจะไม่รู้ด้วยนะคะ ว่าเขามีตัวจริงอยู่แล้วอ่ะ ก็อาจจะโดนหลอกในอีกทอดหนึ่งก็เป็นไปได้ แต่ความสัมพันธ์มันเป็นการที่มีความไม่จริงซ่อนอยู่อ่ะ แต่สุดท้ายความจริงก็จะบังเกิด ก็จะโปะ นั่นคือเหตุการณ์ว่าทำไมเขาถึงนิ่งหายไปนะคะ เพราะเขาก็เจอปัญหาที่เขาต้องจัดการอยู่ แล้วเขาก็ไม่ได้ตามอะไรคุณเท่าไหร่ เพราะเขาก็มีหลากหลายคนที่ต้องดีลอยู่ ซึ่งถ้าคุณเลือกที่จะเดินออกมา มันก็อาจจะเป็นความคิดที่ถูกต้อง แต่ที่บอกแหละค่ะว่าคลิปแบบนี้เป็น general นะ ไม่ใช่คลิปของคุณกอไก่ คุณขอไข่ คอควาย งองู จอจาน ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นมันอาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้ ไม่ต้องเก็บไปแบบซีเรียสนะ ทุกอย่างมันใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอเค เดี๋ยวบางคนแบบดูแล้วไปเครียดแล้วไปมีปัญหากับคนของตัวเองไม่ได้นะ ไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ควรทำแบบนั้น โอเค 3ใบในที่นี้นะคะริเริ่มบนบาน หลักฐาน โป๊ะค่ะ ยังไงก็มีหลักฐาน นะคะ บางคนในที่นี้อาจจะรู้สึกได้ถึงบางอย่าง ก่อนหน้านี้ไปแล้วว่า มันมีความทำแม่งทำแม่ง มันมีอะไรแปลกๆ เกี่ยวกับเขา ซึ่งนั่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง ที่จะพิสูจได้ว่า เขาเป็นยังไงในความสัมพันธ์ แต่คุณเป็น red flag อะถ้าพูดง่ายๆนะคะ เป็น red flag แต่คุณเลือกที่จะใส่ใจสนใจ หรือคุณเลือกที่จะปล่อยผ่าน บางคนเลือกที่จะปล่อยผ่านด้วยซ้ำจนมาถึงจุดนี้ นั่นเองนะคะ โอเค เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ ในช่วงนี้นะคะ คนคนนี้ High Priestess เขาก็ปกปิดคุณ แล้วเขาก็คิดว่าน่าจะปกปิดได้ เขาชอบที่จะควบคุม เขาชอบที่จะ manipulate เขารู้สึกว่าคุณสามารถควบคุมได้ เชื่อฟัง เข้าใจอะไรเขาในทุกอย่าง อะไรอย่างเงี้ย คุณดูจะมีปัญหาน้อยที่สุดแล้ว ฉะนั้นเขาเลย ไม่ได้โฟกัสจะต้องมาอะไรกับคุณเยอะในช่วงนี้ เพราะว่าเขามีปัญหากับคนที่ควบคุมไม่ได้ที่ต้องไปจัดการ ชอบคุณหรือเปล่า ชอบแต่แล้วยังไง เขาก็มีหลายคนที่มีตัวจริงด้วย แล้วก็มีตัวเลือกอื่นด้วย ชอบแล้วจะยังไงต่อ นึกออกไหม ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะคะ กำแพงขึ้นเลย 9ไม้ คุณไม่โอเคอ่ะ คุณไม่โอเคมากๆ คุณรู้สึกไม่โอเคมากๆ คุณรู้สึกว่าเขามีอะไรปิดบัง ปิดกั้นปิดบัง แล้วคุณก็ไม่โอเคที่เขาเพิกเฉยกับคุณ ไม่สนใจคุณ อิกนอข้อความของคุณ ที่คุณพยายามส่งหา หรือที่คุณพยายามเข้าหาอยู่ฝ่ายเดียว แต่เขาก็ดูนิ่งเงียบไป คุณผิดหวังในตัวเขาเหมือนก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นแบบเนี้ย ก่อนหน้านี้ช่วงแรกเขาก็ดูเข้าหาเรานะ โน่นนั่นนี่ แต่ช่วงนี้กลับกลายเป็นว่า เขานิ่งไป เขาหายไป เขาดูไม่สนใจ มันดูกลับไปเลย กลับกันไปเลย อะไรเงี้ย คุณก็รับไม่ได้ คุณอยากจะกลับมา เห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็รับรู้ความจริง บางทีความจริงอ่ะ คุณรู้อยู่แล้ว หรือคุณเซนส์ได้ หรือคุณรู้สึกอะไรได้ แต่แค่ มันมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น แบบที่คุณเซนส์ได้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นได้บางคน บทสรุปนะคะ และไพ่แนะนำ ความสัมพันธ์ที่ manipulate แรงเกิน แรงมาก manipulate แรงมาก ปั่นหัว มากๆนะคะ ปั่นหัวมากๆตรงนี้ สิ่งที่คุณต้องการคือคุณต้องดึงพลังของตัวเองกลับมา ไม่ให้ใคร มาปั่นหัวคุณ หรือควบคุมคุณหรือ manipulate คุณให้ได้อะคุณต้องดึงพลังตัวเองขึ้นมา คุณต้องไม่ใช่คนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวเล็กตัวน้อย เป็นคนที่แบบตัวกระจิตริด ในความสัมพันธ์ ที่ไม่มีพลังอำนาจใดๆในการที่จะต่อรองหรือทำอะไรเพื่อตัวเองในสิ่งที่ตัวเองต้องการน่ะ คุณต้องไม่กระจิตริดแบบนั้น คุณต้องดึงพลังขึ้นมา แล้วก็รู้คุณค่าของตัวเอง ถึงแม้ว่ามันจะเสียใจ มันเป็นเรื่องที่ผิดพลาด ผิดหวัง ก็จริง แต่ ชีวิตมันไม่ได้จบอยู่แค่ตรงนั้นน่ะ คุณสามารถมีความรักที่ดีได้ กำลังจะเข้ามานะคะ ความรักใหม่ๆ ที่พร้อมเข้ามาเติมเต็มกำลังจะเข้ามา แต่อันดับแรกคุณจะต้อง ดึงพลังตัวเองขึ้นมาก่อน ดึงพลังความมั่นใจของคุณ พลังคุณค่าของตัวเองขึ้นมาให้ได้ก่อน True Love มาแน่ True Love รักแท้มาแน่ แต่แค่ยังไม่ใช่คนนี้ นะคะ และถ้าคุณต้องการความจริงใจจากเขายังไม่ได้สิ่งนั้น แล้วคุณจะต้องเป็นฝ่ายเข้าหา เข้าหา เข้าหา หรือต้องการคำตอบ คำตอบมันเป็นสิ่งที่คุณได้เห็นอยู่แล้วจากสิ่งที่เขากระทำกับคุณ มันไม่จำเป็นต้องมาจากสิ่งจากปากของเขา แต่มาจากการกระทำ นะคะ คำตอบมันมาได้ ทั้งหมด จากปาก จากหู จากตา หรือจากเซนส์ของคุณก็ตาม Got a drink cheers คือไพ่บอกว่ามันเป็นไพ่เฉลิมฉลองอะค่ะ ที่คนไม่ดีได้ออกไปจากชีวิตคุณนะ หรือคุณได้เดินออกมาจากสิ่งที่มันไม่คู่ควรกับคุณ เพื่อไปสู่สิ่งที่คู่ควรกับคุณมากกว่า กับสิ่งที่เป็นความรักกับคุณมากกว่า เนี่ย ตอนเนี้ย it's not the end only the beginning มันยังไม่ใช่จุดจบ แต่มันกำลังจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ นะคะ เหมือนโคนันที่บอกไว้ว่าศูนย์ที่ไม่ได้แปลว่า จุดสิ้นสุด แต่มันคือจุดเริ่มต้น ศูนย์คือการเริ่มต้น ไม่ใช่จุดสิ้นสุด นั่นเอง โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ธาตุดินก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่าง คุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณ ควีนถ้วย โห โคตรจะดี โอเค หลายๆอย่างเริ่มจะดีขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา บางคนมีปัญหาก่อนหน้านี้ บางคนรอที่จะได้ใช้เวลา รอที่จะได้เจอกัน ก็จะได้เจอกันช่วงต้นถึงกลางไตรมาส แต่ด้วยบางคนในที่นี้ตัวคุณมีความอ่อนไหวเยอะ นะคะ มีความอ่อนไหว มีความแบบ อ่อนไหวง่าย เซนซิทีฟ ในการเจอกันเราอาจจะมีความคาดหวังหรือใดๆ พอเจอกันแล้วหรือใช้เวลาถึงทำความเข้าใจกันแล้วหลังจากนั้นมันอาจจะมีความรู้สึกกลัว คุณอาจจะรู้สึกกลัวกังวล เจอกันแล้วแล้วต้องแยกย้ายกันไป อะไรเงี้ย แล้วมันจะแย่อีกหรือเปล่า แล้วมันจะอย่างนั้น แล้วมันจะอย่างนี้ แล้วมันจะอย่างโน้นเหมือนที่ผ่านมาไหม คุณคิดกังวลเกี่ยวกับอนาคตที่ยังไม่เกิด ว่าอดีตมันจะกลับมาเกิดในอนาคตไหมอะไรประมาณนั้นน่ะ คุณกลัวว่าการถูกหักหลัง คุณกลัวว่าเขาจะไม่พอใจ คุณกลัวว่าเขา ฉันทำอย่างนี้เขาจะแฮปปี้ไหม เขาจะไม่ชอบหรือเปล่า คุณไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ช่วงนี้คุณอ่อนไหวง่ายมาก นะคะ อ่อนไหวค่อนข้างง่ายมาก กลัวจน มันยังไม่เกิดขึ้นแต่คุณเจ็บช้ำแล้วหนึ่ง มันมาจากความคิดและความรู้สึกที่คุณกังวล ทีนี้ ตัวเขานะคะ คิดแล้ว หมายถึงสถานการณ์นะ สถานการณ์เขาเป็นยังไงบ้างคะ คนรัก หนึ่งดาบ High Priestess สี่ถ้วย The World ขอขยาย High Priestess หน่อย Strength Empress โอเค สถานการณ์ความรักฝั่งเขานะคะ โอเค หลายๆอย่างเขารู้สึกได้ว่ามันมีการมานั่งปรับความเข้าใจ ได้มาเคลียร์กันจากปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ หรือการรอคอยได้มาเจอกันก็รู้สึกว่าโอเค การรอคอยนั้นจบสิ้นแล้ว เขาก็เต็มที่กับการได้มาเจอกันกับคุณ เขาก็รู้สึกอยากจะเต็มที่กับสิ่งที่เขาพยายาม ทำให้กับคุณแล้วก็ความสัมพันธ์อะ High Priestess ในที่นี้คือสิ่งที่เขารู้สึกหรือเซนได้ว่าคุณนั้นเหมือนมีอะไรบางอย่างในใจ ที่ไม่สื่อสารหรือไม่พูดออกมา แต่มันอยู่ในใจของคุณที่เขารู้สึกได้อะค่ะ ว่ามันมีอะไร แล้วเขาก็เหมือนกับว่าในช่วงนี้เนี่ยเขาก็อยากที่จะทุ่มเท หรือตั้งใจทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัว การงาน แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่เขารู้สึกว่า มันดีไม่พอหรือเปล่า คุณเองก็มีกำแพงในความวิตกกังวลของคุณเนี่ย คือคนที่มีออร่าแบบเนี้ย อีกคนนึงเขารู้สึกได้ ถ้าเขาสนใจและสังเกตเขาจะรู้สึกได้ ว่าคุณมีพลังงานที่ไม่ปกติ บางอย่าง พลังงานของความ ขุ่นมัว ไม่ใช่พลังงานของความโกรธ แต่เป็นพลังงานของความกังวล แต่เขารู้สึกว่าเขาถูกอิกนอร์หรือสิ่งที่เขาพยายามตั้งใจทำให้กับคุณเนี่ย ให้มันดีขึ้นเนี่ยมันไม่ดีพอ นึกออกไหมว่าความเข้าใจ มันเข้าใจไม่ตรงกันละ เข้าใจผิดกัน แต่ไม่สื่อสารออกมา แต่รับรู้ได้จาก energy ตรงนั้น นั่นเอง โอเค ต่อไปขอดู3ใบสิ ไพ่กลัว กลัวการเกลียดชัง กลัวว่า ทุกอย่างดีแล้วมันจะกลับไปไม่ดีไหม เราจะโกรธกันอีกหรือเปล่า เราจะ ทะเลาะกันอีกไหม ทั้งๆที่มันดีแล้วในตอนนี้เราไม่โฟกัสสิ่งที่ดีในปัจจุบันเลย เราโฟกัสว่าในอนาคตมันจะแย่แบบในปัจจุบันจนเรามองข้ามณปัจจุบันแกปเวลาปัจจุบันไป ทำให้ความกลัวนะมันทำลายความสุขในปัจจุบันหรือเปล่า เราพยายามควบคุมสถานการณ์มากจนเกินไป ควบคุมไม่ให้สิ่งที่กลัวเกิดขึ้นมากจนเกินไป มากจน ทำให้สิ่งที่กลัวนะมันจะเกิดขึ้นจริงในอนาคตได้ โอเค เขาคิดว่ารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ Justice The Sun The World คือได้การได้กลับมาปรับความเข้าใจกันครั้งนี้เขารู้สึกว่าโอเคทุกอย่างดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้นแล้วแหละ คงจะดีขึ้นแล้วแหละ เขาเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของคุณกับเขาและสถานการณ์เราดูมีความสุขมากขึ้น เขาก็รู้สึกว่า ในเรื่องราวความรักมันมี passion เริ่มกระเตื้องละ passion จากที่เคยหมด passion หรือ drop ไป ก็เริ่มกระเตื้องดีขึ้น เขาชอบเวอร์ชันนี้ ที่มันดีขึ้น เขาชอบคุณในเวอร์ชันนี้ที่ดีขึ้น และเขาก็หวังว่าหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นไปอีกนะ นะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา คุณค่อนข้างที่จะ สังเกตมากๆว่าเขาพึงพอใจหรือเขาไม่พึงพอใจ เขาชอบไหมหรือเขาไม่ชอบ เขามี reaction ตอบสนองยังไง จนลืมสนใจว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไรอยู่ หรือกังวลอะไรอยู่ หรือชอบไม่ชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น เราโฟกัสเขามากเกินไป <coughs> เราคิดเกี่ยวกับอนาคตกังวล พะวงเกี่ยวกับอนาคตในความสัมพันธ์และตัวเขามากจนเกินไป คือบางคนในที่นี้คนรักของคุณไม่ใช่คนโรแมนติกอะ ไม่ใช่คนหวาน ไม่ใช่คนเจาะแจ๊ะมุ้งมิ้ง คุณแอบคาดหวังความมุ้งมิ้งจากเขา แต่บุคลิกของเขาเป็นคนนิ่งๆแข็งๆไง ซึ่งบางทีคุณอาจจะแบบ ยังมีความคาดหวังอยู่จนลืมไปว่าตัวเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ สุดท้ายค่ะ บทสรุป และไพ่แนะนำนะคะ ความสัมพันธ์นะกลับมาดีขึ้นแล้ว แต่แค่ว่าท่าทีมันไม่ได้แบบโหจะต้องปรับเปลี่ยนจนเป็นอีกคนนึงไปเลย ท่าทีเขาตัวบุคคลก็คือตัวบุคคลนะคะ ตัวบุคคลยังไงก็ยังคงเป็นตัวบุคคลอย่างนั้น น้ำนะคะ ไปอยู่ในที่แข็งมันก็แข็ง ไปอยู่ในที่ร้อนมันก็กลายเป็นน้ำร้อน ไปอยู่ในตู้เย็นมันก็กลายเป็นน้ำเย็น แต่มันก็ยังคงเป็นน้ำอยู่ดีอะนึกออกปะมันแค่ปรับ แต่ไม่ได้เปลี่ยนเลย แต่ดีอย่างหนึ่งว่าระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ passion เริ่มโอเคขึ้น เริ่มดีขึ้น ในความสัมพันธ์เริ่มมีไฟ เริ่มแบบ โอเค มันดูไม่ร้อน มันดูไม่ทุกข์โศกเศร้าเหมือนอย่างก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาในบางคู่ที่มีปัญหานะคะ โอเค free yourself ค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณแบบปลดล็อกตัวเองบ้าง อย่าตึง อย่ากังวลมากจนเกินไป อย่าคิดเยอะจนเกินไป บางสิ่งบางอย่างเรายืดหยุ่นได้ เรานอกกรอบบ้างได้นะคะ express your love ระหว่างคุณกับเขามันจะมีการ take action ในเรื่องราวของความรักมากขึ้น แต่ใดๆเราไม่ใช่คาดหวังให้ฝั่งเขาฝั่งของเขาแสดงออกอย่างเดียว ฝั่งเราก็ต้องมีการแสดงออกด้วยเหมือนกัน และการเปิดใจนะคะ เปิดใจที่จะฮีลความรู้สึก เปิดใจที่จะเข้าใจเรื่องราวที่ผ่านมา และเปิดใจที่จะมีความสุขกับปัจจุบันด้วยนะคะ โอเค คลิปของธาตุดินก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ